สวัสดีครับพี่น้องชาวกระป๋อวาไรตี้ครับวันนี้ก็ มีรถมาชี้เป้านะครับสำหรับใครที่กำลังมองหารถกระป๋อนะครับอยากจะได้ไว้ใช้งานนะครับวันนี้เรามีมา รู้สึกว่าจะมีมา2คันนะเป็นรถ กระบะกับเป็นรถตู้นะครับแต่ว่าราคาก็จะค่อนข้างสูงหน่อยนะเพราะว่า จากที่ผมเห็นนะมันค่อนข้างจะใหม่ครับสภาพแล้ว ค่อนข้างจะดีด้วยนะครับใครที่ อยากจะได้นะแล้วก็ ชอบในรถเล็กครับก็ลองดูเลยนะครับวันนี้ ค่อนข้างสวยนะค่อนข้างสวยแต่ว่าก็ต้องเป็นคนที่มีงบนะครับ แล้วถ้าใครหวังที่อยากจะได้รถ กระป๋อที่ราคาถูกๆนะแล้วก็ สภาพดีๆต้องบอกตามตรงนะครับนะผม พูดยากนะมันไม่ค่อยมีครับมันไม่ค่อยมีแบบสภาพที่เป็นแบบถูกแต่ว่า ใช้ได้เลยอะไรประมาณนี้คือผมไม่การันตีเลยนะครับ ต้องบอกไว้เลยนะแล้วก็ใครที่ หารถได้แบบนั้นนะถือว่าคุณโชคดีมากนะ เล่นรถเก่าแต่ว่าอยากจะได้สภาพดีๆขับได้แบบไม่ต้องซ่อมอะไรเลยนะครับนะอันนี้ก็ ยากอะ่ะผมก็เลยไม่กล้า ส่ง ข้อมูลให้ทางข้อความนะเวลาผมเจอรถนะ ก็ เลยลงเป็นคลิปเนี่ยครับนะถ้าใครดูเบื้องต้นแล้วรับได้ก็ลองติดต่อกัน ไปดูกันเอาเองอะไรประมาณนี้นะครับนะ ก็เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันแล้วกันนะครับนะว่า มีคันไหนบ้างครับเดี๋ยวผมจะแยกเป็นคลิปๆไปนะครับ ก็รายละเอียดรถวันนี้นะครับนะเป็นเจ้า Daihatsu ครับ Hijet ครับ S200P นะครับ คันนี้เป็นตัวคาโก้นะค่อนข้างจะอเนกประสงค์เลยนะครับใครที่ ชอบในรถเล็กเคคานะอยากจะได้เอาไว้ใช้งานนะครับ นี่รถทรงนี้ครับทำได้หลายอย่างนะครับนะไม่ว่าจะเป็นขนของบรรทุกของนะ เอาไปขายของตามตลาดนัดอะไรต่างๆนะครับก็ ด้วยหน้าตาเขาแล้วก็ขนาดนะเป็นที่ดึงดูดสายตา มากนะถ้าเอาไปจอดตามที่ต่างๆอะไรประมาณนี้นะครับ ลักษณะรูปแบบรถนี่ก็สำคัญนะครับนะเวลาเราไปขายของนะสำหรับพ่อค้าแม่ค้านะ ก็ ทรงเนี้ยจะถือว่าค่อนข้างจะอเนกประสงค์ครับแล้ว ก็สามารถจะไปทำเป็นสายแคมปิ้งครับสายทำรถนอนก็ได้นะสำหรับใครที่ชอบนะครับเดินทางด้วยรถเล็กๆแบบนี้นะครับนะ เป็นแบบ ใครที่ชอบสไตล์แบบเนี้ยนะก็ลองดูแล้วกันนะครับเพราะว่าสายแคมปิ้งช่วงนี้เขาก็มีมาเยอะเลยนะครับตัวผมเองก็ชอบนะรุ่นนี้นะแต่ที่ว่าผมก็มีแล้วนะก็เลย ยังไงอะถ้ามันยังไม่มีเนี่ยผมว่าผมเอานะคันนี้นะแต่ว่ายังไงคือแนะนำต้องไปดูจริงกันด้วยนะไปดูตัวจริงก่อนครับว่า สภาพเครื่องยนต์ เทสแล้วมันเป็นยังไงครับแล้วก็พวกเอกสารต่างๆนะครับก็ลองดูนะครับอันนี้ผมเจอผมก็นำมาชี้เป้าให้นะครับนะผมไม่ได้เป็น เจ้าของรถนะครับแล้วก็ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรนะครับแค่เจอก็นำมาชี้เป้าให้ก่อนนะครับราคาคันนี้เจ้าของตั้งไว้ที่ 225,000 บาทนะครับ 225,000 บาทใครที่ชอบแนวนี้ก็ลองจัดไปครับใครที่ว่าแพงก็ลองดูในรถที่ตัวเองชอบแล้วกันนะครับนะอันนี้เราไม่ว่ากันครับเราถูกแพงอันนี้มันขึ้นอยู่กับ ความตั้งใจว่าเราจะเอาไปใช้อะไรครับแล้วก็ความชอบส่วนบุคคลนะครับนะอันนี้เราไม่ก้าวก่ายกันครับ ก็รายละเอียดคันนี้เป็น ตัว Hijet S200P Cargo นะครับเครื่องยนต์จะเป็นตัว 660 cc นะครับนะเป็นรถปี 2012 นะครับ รถทรงนี้ก็ นะเล็กกระทัดรัดครับนะ มือหนึ่งถ้ามือหนึ่งแต่ก่อนเคยเอามา เคยเห็น มีโชว์รูมครับตัวแทนนำเข้าเอามาขายอยู่ประมาณ 600,000 กว่าบาทนะครับนะ ก็ ถ้าใครอยากได้รถใหม่ก็จะเป็นราคานั้นนะ 600,000 กว่าบาทครับแต่อันนี้ก็เป็นรถใช้แล้วนะครับนะราคาก็จะอยู่ 225,000 บาทครับก็ มัน ในวงการเนี้ยมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับนะรถสไตล์แบบนี้นะครับบางคนอาจจะมองว่าเฮ้ยทำไมมันแพงจังนะรถเล็กๆแบบนี้นะครับนะก็เหมือนยกตัวอย่างก็เหมือนมินิคูเปอร์นะครับนะ มันอยู่ที่ความชอบนะถ้าคุณเอาไปเทียบกับFortuner รถหรือว่ารถกระบะปิกอัพ4ประตูใหญ่ๆนะคุณก็อาจจะมองว่าเฮ้ยทำไมมันแพงจังอะไรประมาณนี้นะมินิคันนิดเดียวคันเป็นล้านอะไรประมาณนี้ครับมันก็ลักษณะนี้แหละครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับความชอบนะย้ำขึ้นอยู่กับความชอบครับเราไม่ว่ากันใครชอบก็จัดใครไม่ชอบก็อย่าจัดนะครับนะอันนี้ แนวนี้นะถ้าเอาไปทำสายแคมปิ้งนะตอนแรกผมชอบมากเลยนะเพราะว่า ตู้ด้านล่างเนี่ยเก็บของก็ได้นะบางคนนี่เอาไปต่อแหลกหลังคาข้างบนนะใส่เต็นท์นอนได้อีกนะโอ้ ด้วยที่ว่าพื้นข้างในครับเขาเป็นพื้นกระบะเรียบนะครับสามารถจุ ได้เต็มพื้นที่นะนอนได้2คนครับ ถ้าอยากจะนอนนะ คนสูง180อย่างผมเนี่ยนะคือนอนเราขาไม่เลยนะครับ บอกเลยครับใครที่ เป็นสายออกทริปท่องเที่ยวนะชอบแนวนี้ก็ลองจัดไปครับ สวยจริงครับสวยจริงรุ่นนี้ตู้แบบนี้หายากนะ หายากบอกเลยครับส่วนใหญ่ปกติจะเป็นกระบะครับ จะเป็นกระบะถ้ากระบะเนี่ยรหัสเขาจะเป็นตัว P ข้างหลังนะ ตัว P อย่าง S100P 200P เนี่ยเป็นกระบะแล้วก็ถ้าจะเป็น ตัวที่เป็นอะไรอ่ะเป็นรถตู้ก็จะเป็น V นะปกตินะครับถ้าเป็นตู้หมายถึงรถตู้เลยนะตู้คือรถเล็กแบบเนี้ยมันจะแยก เป็น2ลักษณะครับอย่าง ประเภทกระบะก็คือกระบะเลยหรือว่าเขาจะมาใส่ตู้อย่างนี้ทีหลังแล้วเขาก็จะไปจดเป็นตู้บรรทุกอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็จะมี ประเภทที่เป็นรถแวนไปเลยอะไรประมาณนั้นก็จะเป็นรหัส ตามท้ายด้วย V ครับนะสมมติคันนี้เป็น S200P ใช่ไหมถ้าเป็นตู้ก็จะเป็น S200V ครับนะ อันนี้ถ้าคุณเวลาจะไปซื้อรถครับก็ให้ดูที่เล่มทะเบียนแล้วก็ดูที่รถด้วยนะครับนะว่ามันเป็นแบบไหนครับเพราะว่ามันก็จะมีบางคนที่ รหัสเป็น P แต่ก็ เป็นรถตู้แต่ว่าก็ไม่ได้ไปจดว่ามันเป็นตู้บรรทุกอะไรประมาณนั้นนะครับ นะก็ดูรายละเอียดตรงนี้ดีๆแล้วกันนะครับถ้าใครจะซื้อรถประเภทที่ว่ามันเป็นก้ำกึ่งแบบนี้นะครับก็ดูเอกสารอะไรให้ดีนะครับ นะ นี่ ก็แนะนำนะครับใครที่ชอบก็แนะนำให้ไปดูจริงกันก่อนครับไปลองขับลองเทสพูดคุยกับเจ้าของรถดูก่อนครับว่ามันเป็นยังไงนะถ้าใครไม่สะดวกแนะนำไม่มั่นใจอย่าเพิ่งซื้ออย่าเพิ่งจ่ายเงินนะอันนี้ก็ ลองดูแล้วกันครับเอาไว้เป็นข้อมูลนะครับ ราคา 225,000 บาทครับ Daihatsu Hijet S200P คันนี้นะครับนะเป็นรถตู้คาโก้นะ ก็ลองดูแล้วกันครับโอเคในคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับฝากกดติดตามไว้ด้วยครับ สำหรับช่อง Boykung Variety นี่ก็จะนำประเภทรถ เล็กเคคานะมาแนะนำกันนะครับนะแยกออกมาจากกระป๋อวาไรตี้นะครับเพราะว่าอันนั้นจะ เน้นไปทางรถเก่ารวมๆนะครับนะเพราะว่าอันนี้ผมใช้ แนวนี้อยู่แล้วด้วยนะครับนะแต่อยู่ในเครือกระป๋อวาไรตี้ ด้วยกันนะครับนะทั้งสองช่องครับนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ